สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กมาแล้วครับวันนี้ วันนี้ต่อเนื่องเลยหลังจากพริกแกงส้มไปแล้ว วันนี้จะเป็นแกงส้ม แต่ครัวจะเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่ากลับมาอยู่ที่ที่ที่ห้องพักแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก็วันนี้จะเป็นแกงปลานะครับ จะเป็นปลานิลหนึ่งตัวหั่นชิ้นไว้ ก็ได้ประมาณนี้ตัวไม่ใหญ่มากครับ ประมาณฝ่ามือ หกเจ็ดร้อยกรัมได้ นี่นะครับ โจ๊กแบ่งชิ้นหนึ่ง เอามาต้ม ให้เนื้อสุกนะครับแล้วแกะเอาแต่เนื้อมา เพื่อที่จะเอามาโขลกรวมกับพริกแกงอย่างที่โจ๊กเคยบอกไว้ อันนี้เป็นพริกแกงส้มนะครับก็สองช้อนโต๊ะพูนๆ ผักวันนี้จะเป็น หัวไชเท้าหนึ่งถ้วยนะครับ กะหล่ำดอกหนึ่งถ้วย แล้วก็ กวางตุ้งหนึ่งกรัม ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งกรัมนะครับหมายถึงหนึ่งกรัมมือประมาณสัก ถ้วยหนึ่งใหญ่ๆฮะอันนี้เป็นกวางตุ้งแบบมีดอกนะครับ ใส่แกงส้มมันจะอร่อย มันแต่มันจะแข็งนิดนึงต้องต้มนานหน่อย น้ำมะขามเปียกครับ เอาไว้ปรุงรสเปรี้ยว แล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปน้ำปลาอะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยโอเค ก็อย่างที่โจ๊กบอกครับเราจะโขลกพริกแกงกับเนื้อปลาก่อน ก็ใส่ไปเลย แล้วก็เนื้อปลาครับ เพื่อทำให้เนื้อแกงข้นเนื้อปลานี่ใส่เยอะๆได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกินปลาเป็นชิ้น ก็สามารถเอาเนื้อปลาทั้งหมดต้มแล้วเอามาโขลกกับพริกแกงได้เลยครับ น้ำแกงจะข้นมากๆแต่พอดีโจ๊กยังอยากได้เป็นชิ้นอยู่บ้างก็เลยเอามาโขลกบางส่วนเท่านั้น นะครับ ก็โขลกให้เข้ากัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เครื่องปั่นก็คือปั่นรวมกันได้เลยนะครับ แต่โจ๊กชอบโขลกเพราะว่ามันจะเหลือเศษปลาไว้เป็นชิ้นๆอยู่บ้าง ไม่ได้ละเอียดเกินไป โอเคครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เราก็จะได้พริกแกงที่พร้อมจะแกงแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตขยับหม้อนิดนึง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำโจ๊กเริ่มเดือดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผักมันสุกไม่พร้อมกันฉะนั้นขั้นตอนแรกโจ๊กจะใส่หัวไชเท้าลงไปต้มก่อนประมาณห้านาทีครับ ว่าค่อนข้างจะสุกยากสุด เจ้าหัวไชเท้า นี่ครับ ต้มไปก่อนเลยประมาณห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวเครื่องแกงใส่ที่หลัง จริงๆแล้วแกงส้มสูตรนี้เป็นสูตรที่ที่บ้านโจ๊กทำกันเองบ่อยๆอะครับ อาจจะไม่เหมือนแกงส้มน้ำใสๆที่ที่เราทานกันตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนื้อเนื้อแกง น้ำจะข้นแล้วก็ออกรสเผ็ด เผ็ดร้อนเลยแหละครับ เพราะว่าเครื่องแกงจะคล้ายๆกับพริกแกงเผ็ดเลย ต่างกันนิดหน่อยคือมีกระชาย มีปลาร้า ถ้าเพื่อนๆสงสัยเครื่องแกงก็เดี๋ยวโจ๊กจะ ลงสูตรไว้ให้ตอนสุดท้ายครับ แล้วก็ใน description ข้างล่าง วิธีทำนะครับ ครับผมตอนนี้โจ๊กตั้งมาประมาณห้านาทีแล้วนะครับ สังเกตได้ก็คือ มันจะเริ่มใสขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ พอดีโจ๊กหั่นบางด้วยมันจะสุกค่อนข้างง่าย ถ้าเพื่อนๆคนไหนหั่นหนาก็อาจจะต้องต้มนานกว่านี้นิดนึง โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องแกงนะครับ ใส่ลงไป วิธีใส่ก็ละลายน้ำนิดนึงครับ เพราะว่ามันผสมเนื้อปลาเดี๋ยวมันจะข้นตีไม่แตก เนื้อปลามันจะทำให้เหนียวครับ เหมือนเวลาเราทำทอดมันเนื้อปลากายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเหนียวมากๆ นี่ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนิดนึง ให้เครื่องแกงแตกกระจายออกมาครับ กลิ่นมาแล้ว หลังจากนั้นเราจะตั้งให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะครับ รอจนกว่ามันจะเดือด แล้วเดี๋ยวใส่เนื้อปลา ก็เร่งไฟได้ครับตรงนี้ นะฮะ เริ่มเดือดแล้วฮะ อ่ะ น้ำแกงโจ๊กจะมีรสชาติเค็มๆมาแล้วครับ เพราะว่า มันมีทั้งเกลือ แล้วก็มีทั้งปลาร้า ตอนนี้แกงเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่เนื้อปลา เราก็ตั้งจนกว่าเนื้อปลาจะเริ่มสุกนะครับ ให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งเดือดสักครู่หนึ่ง สี่ถึงห้า นาที อย่าคนเพราะเดี๋ยวจะคาว ถึงปลาเราล้างสะอาดแล้วแต่ถ้าคนมันก็จะกระจายคาวออกไปอีกครับ ฉะนั้น ตั้งให้เดือดเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆน้ำแกงโจ๊กจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะข้น จากเครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลาที่เราโขลกลงไปฮะ แกงหม้อหนึ่งนี้สามารถเก็บไว้ทานได้ ประมาณสักสองวันได้เลยถ้าหม้อขนาดนี้สำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับอย่างเช่นสองคนอะไรอย่างเงี้ย ทานเสร็จแล้วก็เก็บไว้อุ่นต่อแกงส้มเวลาอุ่นมันจะอร่อยมากคือน้ำมันจะข้นๆนัวๆผักเละๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ก็ทานมื้อต่อมื้อได้ครับ นี่ครับกลิ่นปลากลิ่นพริกแกงจะเริ่มออกมาแล้ว ตรงนี้โจ๊กจะใส่ผักที่เป็นกะหล่ำดอกนะครับเพราะว่า ชอบให้มันนิ่มๆหน่อยถ้าใส่ในพริกแกงส้มโจ๊กจะไม่ อ่า ไม่ให้มันกรอบอะฮะไม่เหมือนเวลาผัด โจ๊กใส่ใบไปนิดนึงนะครับที่มันติดๆอยู่ ชอบทานมันกรอบดี อันนี้ไม่ต้องคนนะครับกดลงไปอย่างเดียว โอเคคราวนี้เราก็จะตั้งให้ ปลาสุกดีแล้วก็กะหล่ำดอกเริ่มสุก แล้วเดี๋ยวจะเป็นการปรุงรส ในขั้นถัดไปก็คือน้ำ อ่าน้ำมะขามเปียกเกลือน้ำปลานิดหน่อยประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้ ผักโจ๊กใส่ลงไปนะครับอย่างกะหล่ำดอกเริ่มสุกแล้วนะครับดูได้จากสีมันจะเริ่ม อ่อนลงแล้วก็ใสๆนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราลดไฟสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวโจ๊กจะปรุงรสด้วยเกลือก่อนครับอันดับแรก เกลือก็ประมาณสัก นี่นะครับ ประมาณช้อนชาสองช้อนชาโดยประมาณ ว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำปลาเน้นให้หอมที่น้ำปลาเพราะว่าแกงส้มต้องหอมน้ำปลาครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนสี่ช้อนช้อนทานข้าวแบบนี้นะครับ ชิมสักนิดนึงก่อนที่จะเติมเปรี้ยวครับ โอเคเค็มออกละ ก็จะเป็นเปรี้ยว คือเราต้องเติมรสให้จัดนิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่ผักกวางตุ้งตอนสุดท้าย เปรี้ยวนี่มันมันกะยากเพราะว่าเพื่อนๆคนแต่ละคน ละลายน้ำมะขามต่างกันฉะนั้นก็ชิมเอารสชาติที่ถูกใจครับ เพราะความเข้มข้นของแต่ละคนจะต่างกันฮะ เริ่มนัวแล้ว ตัวขอเปรี้ยวอีกนิดนึง โอเคครับพอรสชาติมันได้ตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ ใส่ผักกวางตุ้งก็เร่งไฟให้น้ำมันร้อนนิดนึง แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันจะยุบอีก เยอะผักกวางตุ้งใส่ไปเลยครับลดหม้อไปเลย แล้วก็กดให้จมน้ำนิดนึงครับเร่งไฟ รอให้เดือด คราวนี้ก็รอจนกว่าจะเดือดรอจน ผักกวางตุ้งสุกเพราะว่ามันเป็นกวางตุ้งที่แบบยอดนะครับมันจะแข็งตรงก้านตรงนี้แต่สุกง่ายไม่ยากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกะหล่ำดอกที่กรอบนิดนึงก็ใส่ผักกวางตุ้งก่อนแล้วก็กะหล่ำดอกก็ได้ครับแต่โจ๊กชอบให้มันนิ่มๆเลยทานง่ายเวลาทานกับแกงส้มแบบนี้นะฮะ นี่ครับเริ่มเดือดแล้วครับ ก็เร่งไฟทั้งนิดนึงให้มันเดือดขึ้นมา เต็มหม้อเลยวันนี้ น่าจะทานหลายมื้อสำหรับโจ๊ก เก็บนี่ออกก่อน โอเค คราวนี้ก็ ตั้งอีกแป๊บหนึ่ง ให้ผักกวางตุ้งสุกก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ น่าจะได้แล้วล่ะผมว่า ก็ปิดไฟได้ครับ นี่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่ามันจะเย็นเนี่ยผักกวางตุ้งจะสุกไปกว่าเดิม แต่ถ้าคนไหนชอบเละๆก็คือ อุ่นไฟอีกสักครู่หนึ่งก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแกงส้ม ผักรวมใส่ปลาในแบบของโจ๊กเพื่อนๆลองทำทานดูรสชาติมันก็ ออกเผ็ดนิดนึงนะเผ็ดร้อนหอมๆเครื่องแกงเหมือนเครื่องแกงที่โจ๊กตำตำให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวส่วนผสมรายละเอียดโจ๊กเขียนไว้ที่ใต้คลิป ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวิดีโอโจ๊ก ส่วนเครื่องแกงก็นี่เลยครับ เดี๋ยวเนี่ยโจ๊กลงให้ตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆก็ลองกดไปดูได้ หรือถ้ากดไม่ได้ก็ลองดูที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวโจ๊กจะวางลิงก์ไว้ให้ ให้เพื่อนๆลองกดเข้าไปดู เป็นวิธีการตำเครื่องแกงส้มแบบนี้ที่บ้านโจ๊กทานประจำประจำนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับผม ขอบคุณมากแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับ บ๊ายบายครับ